คือแบบอยากเล่นซาต้าตลอดไปเลยช่วงนี้อีเวนต์ Mobile Legends ค่อนข้างเยอะครับ ผมก็เลยได้เล่น RoV น้อยมากๆ เดินลงมาล่างกะจะเอาคาเฟ่ครับ แล้วลัมเบอร์ยกให้แบบนี้สวยจัดๆ แต่ว่างงคือลัมเบอร์ได้ kill ได้ไงอ่ะ ทีมเราไปปิดคาเฟนี่ครับ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างแหลมเลย จัดการบินใส่หน้าแบบเต็มๆ แล้วก็ร่วงไปเลยครับ มีหน้าฝั่งข้ามพยายามมาตุ๋ยป้อมเราครับ ผมพยายามจะบินไปเคลียร์ creep แต่ว่าโดนมีหน้าเกี่ยวไปก่อน แต่ยังดีที่มีสติแล้วก็เคลียร์ creep ได้ก่อนจะวิ่งหนีด้วยความไวแสง ฝั่งข้ามเกมอย่างนำครับ ตัวทีมเราไม่มีตัวบุกเลย เอาจริงมีผมบุกได้แค่คนเดียวครับ แต่ damage มันก็ไม่พอ ผมเปิดก่อนฟอร์เรนก็จะแทงผมเลยโชคดีที่ผมบินขึ้นก่อน มีหน้าโดนไล่ครับ แล้วผมเห็นใน map เลือดเขาเหลือน้อยก็เลยจัดการบินตามมาแล้วก็ไล่เก็บงานคาป้อมแบบชิวๆ แล้วก็เป็นจังหวะที่เราได้ดันบ้านครับ ฝั่งข้ามไม่มีใครมากันงงเหมือนกันอีดาร์โดนฝั่งข้ามไล่มาแล้วอยู่ดีมุดเข้าพุ่มพวกผมกำลัง warp อะเห็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีคนเสียสละครับผมพยายามบินไปไล่ฝั่งข้าม พี่นาคอสเหมือนจะเห็นผมเดินเขาก็เลยน่าจะคิดว่าผมบินไม่ขึ้น แต่จริงๆผมแอบเก็บ stack รอ หลังจากนั้นเดอะแฟตก็พยายามมาไล่เก็บผมครับ โชคดีที่มีคีร่ามาช่วยผมทันไม่งั้นผมขิด คือตัวทีมเราเป็นตัวเหมือนแบบโซนโซนรอ skill อะไรเงี้ย แล้วมีผมคนเดียวที่เป็นฝ่ายรุก แต่ก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ เขาไปเปิดให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนตามไปเก็บงาน